ครับสวัสดีครับเจใช่ไหมครับวันนี้ก็จะมาต่อตัววัดโวลต์ ใช้กับแผงโซลาร์เซลล์นะครับวัดโวลต์อ่ากลางวันนะครับใช้กลางวัน ใช้กับแผงโซลาร์เซลล์เจ็ดร้อยสามสิบวัตต์นะครับ อ่าห้าแผง นี่นะ แผงอยู่นี่นะครับ มีต่อห้าแผงอยู่นะครับ จะทันบ้างเหรอจะเหลือน้อยป่ะก็อยู่ประมาณ โวลต์รวมก็สี่ร้อย ตอนนี้ดูจากนี้ก่อน ดูจากอินเวอร์เตอร์ฟ้าขาวหนึ่ง สี่ร้อยสิบแปดโวลต์นะครับก็จะต่อจากเนี้ย จาก surge นี่นะ จะใส่คันเอาท์แล้วก็มีปลั๊ก ต่างๆนะมาดูกันก็มีคันเอาท์นะครับไว้ปิดเปิด ก็คือจะใช้ปลั๊กด้วยเผื่อจะชาร์จทำอะไรเกี่ยวกับ ไฟ ดี ซี ห้าแผงหกแผงนะครับแล้วแต่นะครับ มีปลั๊กมีกาวฝาสามช่อง Panasonic เนาะ out ฟิลสามสิบแอมป์ แล้วก็มีอะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์สิบสองโวลต์นะครับ ตัวนี้ของกล้องวงจรปิดนั่นแหละ นี่นะ ที่ใช้นะครับ กล่องกันน้ำนะครับ แล้วก็สายไฟ วี เอฟ แล้วก็สายอ่อนต่างๆนะครับ แล้วก็ ขาดไม่ได้ก็คือตัว โวลต์มิเตอร์นะครับโวลต์มิเตอร์ตัวนี้ ดี ซี โวลต์นะครับ ตัวนี้จะมีบอกอยู่ว่าตั้งแต่ จะมีบอกอยู่ว่า ตั้งแต่เก้าโวลต์ถึง วัด ดี ซี เนี่ยตั้งแต่ศูนย์ถึงห้าร้อยโวลต์นะครับ ไฟเลี้ยงเก้าโวลต์ เอ ซี ดี ซี นะ นี่เอาใช้ เอานี่มาเอาสิบสองโวลต์มานะครับ อาจจะลดด้วย resistor นะครับให้ได้เก้าโวลต์เนาะ โอเค ตัวนี้ก็จะเจาะนี่นี่นะ เดี๋ยวใช้สว่านนี้เจาะลงอีกทีหนึ่ง เพื่อจะยึดตัวโวลต์มิเตอร์แล้วก็ต่อสายอีกทีหนึ่ง อ่ะแค่นี้ก่อน จะต่อตรงนู้นนะครับอืมคร่าวๆหน้างานประมาณนี้ แดดก็จะหมดรีบทำกันโอเคครับนี่ก็มีต่อสายนะครับตัวนี้เอาจากบวกลบจาก surge นะครับ จากนี้สาย วี เอฟ สอง สอง ห้า นะครับ เข้าสะพานไฟนะครับกันเอา บวกต่อบวกลบต่อลบนะครับน้ำตาลเป็นบวกฟ้าเป็นลบ นี่ผ่านฟิวส์นะครับเข้าปลั๊กปลั๊กก็เสียบ แอล เอ็น ได้เลยนะครับ ต่อแล้วนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เห็นเห็นเดี๋ยวค่อยครอบฝา มาดูวนกัน มาหรือยังนะครับ เป็น ดี ซี L เป็นบวกดำเป็นลบอ่ะ ตอนนี้แสงแดดเริ่มไม่มีเหลือ สี่ร้อยเก้า โวลต์นะครับ มิเตอร์วัดได้ สี่ร้อยเก้า โวลต์ อ่ะตอนนี้ดูแหล่งจ่ายไฟแล้วกัน ก็จะเสียบอะแดปเตอร์นะครับ switching นี่นะ ทางนี้ก่อนก็ได้ทางไหนก็ได้นะครับเดี๋ยววัดดูไฟก่อน อะแดปเตอร์น่าจะยังพอทำงานนะครับเพราะว่ามันกินไฟน้อยนะครับ บวกวัดเข้าด้านในรูนะครับ วัดได้สิบสองโวลต์ ดี ซี นะครับ ตั้ง ดี ซี โวลต์วัดนะครับโอเค แล้วก็ถอดตัวนี้เป็นแหล่งจ่ายไฟเพื่อจะเลี้ยง ตัว display นี่นะครับ ตัววัดโวลต์นี่นะ ตัวสามร้อยโวลต์ก็จะเอา ปลั๊กขึ้นไปนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ลองต่อนะครับ ไฟ ดี ซี สี่ร้อย บวกนะครับ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด หรือ สี่ร้อยสามสิบสอง โวลต์นะครับเข้าตรง ปลั๊กตัวนี้แล้วผ่านอะแดปเตอร์นะครับตัวนี้ สีแดงบวก บวกสามร้อย สี่ร้อย โวลต์นะครับแล้วก็ลบนี่ต่อแดงแดงบวกดำลบ แล้วก็ตัวนี้ฝั่งสิบสองโวลต์นี่นะครับ ฝั่งนี้เป็นบวกฝั่งนี้เป็นลบเข้าสิบสองโวลต์นะครับ จะมีบอกอยู่เราก็จะได้ประมาณนี้ นี่แผงโซลาร์เซลล์เริ่ม โวลต์เริ่มน้อยลงนะครับ ประมาณนี้ แดดโอเคครับ
เราไปผูกแผงแล้วมันก็ต่อไม่ไม่แล้ว
นี่ก็ ต่อ
ไอ้ไอ้นั่นไม่ตรง
ตามที่บอกนะครับแล้วก็เจาะ ตัวช่องนี้ บล็อกฟลอยด์สี่คูณสี่นะใส่ วัดโวลต์ตั้งแต่ศูนย์ถึงห้าร้อยโวลต์นะ ดี ซี นะครับวัดโวลต์ ดี ซี นะครับ ใช้งานแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เจ็ดร้อยสามสิบวัตต์ห้าแผงหกแผงนะครับ อ่ะโอเคครับตอนนี้ ตอนนี้ใช้ห้าแผงอยู่นะครับ ดี ซี วัดโวลต์ ตอนนี้ก็เสียบอะแดปเตอร์ข้างบน
ถ้าหกแผงก็เป็นห้าร้อยสิบห้าใช่ไหม
ต่อ ใช่ครับมันกลัวจะเกินครับ อืม โอเคตอนนี้ยามเย็นนะสี่ห้าโมงเย็นแล้วครับ ตอนนี้ก็จ่ายมันที่หนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์เดี๋ยวมันก็ auto เองครับเวลาจะ วัดโวลต์เวลาจะเปิดใช้งาน ก็คือเอาดูโวลต์ได้ตรงนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับถ้าดูตัวนี้ ที่กล่องคือยังอยู่ร้อยโวลต์ก็ยังทำงานได้อยู่ ถ้าเก้าสิบหรือสี่สิบห้าบางทีก็ยังขึ้นอยู่ตัวนี้จะวัดตั้งแต่ศูนย์โวลต์ไม่เกินห้าร้อยโวลต์นะฮะตามที่เขาตั้งไว้นะครับ แต่ตอนนี้สูงสุดก็สี่ร้อยสาม แต่ว่าห้าร้อยสิบสองโวลต์ไม่มั่นใจนะ ยังไม่ต่อเหมือนกันแต่ก็ว่าก็น่าจะได้อยู่นะ ไม่น่าจะเกินห้าร้อยโวลต์น่าจะได้ แต่ลอง ห้าแผงนะครับ แผงไฮโวลต์นะ เจ็ดร้อยสามสิบวัตต์นะครับเนี่ยอ่ะอันนี้มันมันยามเย็นแผงก็อยู่โน่นนะครับโอเค อ่ะเป็นการ
เดินขึ้นบันไดดูถ่าย
ก็ให้รู้นะครับว่าอยู่ประมาณนี้นะครับแผง ไฮโวลต์นะครับ โมโนเจ็ดร้อยสามสิบวัตต์นะครับ โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับในการประกอบติดตั้งนะครับวัดโวลต์นะครับ ดี ซี ศูนย์ถึงห้าร้อยโวลต์นะครับก็แล้วแต่จะเอานำมาใช้นะครับแรงจ่ายไฟก็สิบสองโวลต์นะครับ สวัสดีครับ ดี ซี